พาไปชมความน่ารักของลูกเต่ากระกันบ้างดีกว่านี่
โอ้เห็นเห็นเป็นตัวเลขนิดเดียว
ครับเดินต่อแถวเดินพาเหรดมาเลยนะครับที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับนักท่องเที่ยวเห็นก็โอ้โหตื่นตาตื่นใจครับได้เห็นลูกเต่ากระฟักเป็นตัวแล้วก็เดินพาเหรดลงทะเลกันอย่างน่ารัก
ค่ะ
นายพิชัยวัชระวงศ์ไพบูลย์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรีได้รับรายงานจากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม เรื่องของการฟักตัวของลูกเต่ากระครับจำนวนสองรังหลังจากที่ไปออกลาดตระเวนร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิฟื้นฟูทรัพยากรทะเลสยาม การขึ้นวางไข่ของเต่ากระแล้วก็มีการเฝ้าติดตามการฟักไข่ของเต่ากระต่อเนื่องในพื้นที่เกาะทะลุอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับโดยรังที่หนึ่งเนี่ยพบเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนไข่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ฟองส่วนรังที่สองครับไปพบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนไข่เนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ฟองนี่อันนี้เยอะกว่ารังที่สองนะครับ
ค่ะ
สรุปจำนวนเต่าที่ฟักออกเป็นตัวทั้งสองรังเนี่ยรวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด ตัว ระยะเวลาที่ใช้ในการฟักออกเป็นตัวเฉลี่ย ห้าสิบเจ็ด วันครับอัตราการรอดเนี่ยเฉลี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกเต่าทั้งสองรังนี้เจ้าที่ก็จะนำไปอนุบาลไว้กระทั่งฟักเป็นตัวก่อนนะครับแล้วก็จะปล่อยคืนสู่ทะเล
นี่ไงอันนี้คืออันนี้
ท่ามกลางความตื่นเต้นของผู้ที่พบเห็นนะโดยเฉพาะยิ่ง
นี่ไงเขาปล่อยแล้วเนี่ย
นักท่องเที่ยวครับ
เดินตุ๊ตะตุ้มเตี้ยมไปเลยนะคะ
อืม
โอ้โห มันน่ารักจริงๆนะ
อันนี้อนุบาลไว้ก่อนอนุบาลไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวโตนี้นิดนึงฮะ
อ๋อเหรอคะอ๋ออ่าค่ะ